สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิตติครับวันนี้กิตติอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้ปกติถ่ายร้าน ข้าวราดแกงนะเออข้าวราดแกงแนะนำข้าวราดแกงปากใต้ทั่วประเทศไทยแต่วันนี้ขับรถมาจาก ห้าแยกในตัวเมือง กาญจนบุรีก็เรียกห้าแยกเนเกิลนะฮะเพื่อไปนี่เลยหนองขาว นะเพื่อออกไปสุพรรณบุรีนะครับถนนเส้นนี้นะครับ โอ้โหมาเจอร้านข้าวราดแกงครับแต่ขายทุกอย่างนะชื่อว่า ขอเปิดเปิดแมสนิดหน่อยเพราะอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะชื่อว่า เจ้านา นี่ฮะท่านผู้ชมดูบรรยากาศก่อนนะฮะ มีทุกอย่างเลยนอกจากข้าวราดแกงแล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นผัดไทยกุ้งสดแต่เขาบอกว่าเยอะนะ นี่ดูบรรยากาศของร้านก่อนโอ้โหนี่เรารีวิวร้านก่อนเลยโอ้โหบรรยากาศสุดยอดฟินๆเลยนะท่านผู้ชมดูนะเห็นไหมครับโอ้โหนี่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งซ้ายมือน่ะก็มีหนองบัวด้วยหนองบัวแดงออก บัวแดงบัวหลายสีเอาเหมือนกันข้างหน้าก็ สุดยอดจริงๆฮะน่านั่งได้บรรยากาศนอกจากมาทาน ข้าวราดแกงแล้วยังได้บรรยากาศของร้านครับโอ้โหสามารถนั่งนานได้แล้วก็ พาครอบครัวนะเวลาท่องเที่ยวเดินผ่านถนนเส้น จากกาญจนบุรีไปหนองขาวผ่านตรงนี้แน่นอนเลยครับมองขวามือเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าครับท่านผู้ชมไปดู ยกสูงฮะเสาปูนความสูงอยู่บนอยู่บนแม่น้ำอยู่บนกลางบึงอย่างนี้ท่านผู้ชมสามารถเข้าได้ทุกทางเลยนะหนูลูกค้าออกทางซ้ายออกทางขวาออกทางขวา ส่วนมากโครงสร้างเราจะเป็นไม้ไผ่ได้บรรยากาศน่านั่งชิวๆเลยครับขึ้นมาถึงโอ้โหดูบรรยากาศก่อนผมให้ดูโครงสร้างนะเอออย่าเลียนแบบนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะทุกคนเวลาเรามากินแล้วนะ นอกจากเรามากินอาหารแล้วนะ มันได้หมดเลยได้บรรยากาศนะฮะ โอ้โหจะนั่งแบบ ม้าตัวยาวข้างหน้าหรือว่ามองไปฝั่งนู้นหรือว่ามีซุ้มด้วยมีซุ้มฝั่งนี้สี่ซุ้ม นะมีคนลูกค้านั่งอยู่นะแล้วก็มีหนองบัวสามารถเดินไปเช็คอินถ่ายรูปได้นะแล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้นี่บรรยากาศของร้านแล้วก็นี่ ก็มีการสแกนด้วยอ่ะใช้มือสแกน
อุณหภูมิของร่างกายปกติโปรดสวมหน้ากาก
อ่า อ่า ผ่านทีนี้สวมหน้ากากโอเคสวมก็สวมครับ โอเคนะนี่ก็เข้ามาในบรรยากาศนะภายในร้านครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
เอ่อเจ้าของร้านไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ร้านเจ้านาค่ะ
เจ้านาเปิดกี่ปีแล้วเนี่ย
เปิดได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วลูกค้าเยอะไหมเนี่ยตอนนี้โควิดระบาดนะเนี่ย
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ ครับผมบรรยากาศชิลๆครับไม่ ในร้านเราขายแล้วกี่อย่าง
โอ้เยอะค่ะ
ข้าวราดแกงที่เน้นเลยเมนูหลักก็คือข้าวราดแกง
มีข้าวราดแกงพวกตามสั่ง
ตามสั่งแล้วก็มี ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยพวกส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมีไหม
มีค่ะ
ส้มตำมีไหม
มี
โอ้โหนี่มาในร้านนี่ครบสูตรเลยนะขอดูบรรยากาศร้านนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมดูนะนี่ผมเน้นเลยนะข้าวราดแกงที่ได้บรรยากาศเวลาเพื่อนๆมานั่งนะผ่านตรงนี้ นี่ฮะมีกี่เมนูเนี่ยนี่อยู่บนอ่าบนในตู้เนี่ยประมาณเจ็ดแปดเมนู โอเคครับโอ้โหจับแค่นี้ก็พอได้กินแล้วนะมีพะแนงหมู มี นี่หมูเกี่ยวกับหมูนี่ก็ผัดขิง แล้วก็อันนี้ผัดผัดผัดเผ็ดนก ไข่พะโล้แกงส้ม อันนี้มะระหมูกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ
ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลย
ไม่ใช่ค่ะหยุดทุกวันพฤหัส
อ๋อหยุดทุกวันพฤหัสบอกเส้นทางนิดหนึ่งลูกค้าจะมาจังบรรยากาศสุดยอดเลย ดังๆหน่อย
ลุงบอก
อ่า
เส้นทางวิ่งมาจากอ่าห้าแยกในตัวเมืองกาญจนบุรีเขาเรียกห้าแยก
แก่งเซียน
ตรงนั้นไม่ใช่
วังสระพี ในเมืองใช่ไหมครับ
อ่าในเมืองที่จะมาเส้นนี้
อ๋อนั่นวังสระพีครับ ฮะแยกวังสระพี
วังสารพี
อ่าวิ่งมาหนองขาว
อ่าวิ่งมาทางหนองขาว
ครับ
ประมาณสักสิบห้าโล
ไม่ประมาณนั้นนะครับ
สิบห้าโลมองขวามือ
ครับ
โอเคครับนี่คือบรรยากาศของร้านอ่ะทีนี้อาจจะกินข้าวแล้วมาดู นะดูก่อนนะครับเอาอันนี้เลยกินในนี้เลยผัดขิง กับข้างหลังแกงกะทิใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยววางโต๊ะนี้ให้อานะ นะ นี่นะท่านผู้ชมนะเรามาดูบรรยากาศมาข้าวราดแกงมากินก๋วยเตี๋ยวมากินส้มตำต้องมาร้านนี้เลยครับท่านผู้ชม โอ้อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ในบรรยากาศหนองมีป่าด้วยนี่ ดูบรรยากาศของร้านนะคือเขาเน้นนี่การท่องเที่ยวด้วยนะท่องเที่ยวแล้วก็ เพื่อนๆจะให้อาหารปลาก็มีด้วย ให้อาหารปลาขวดละห้าบาทนี่ตรงนี้นะฮะมุมนี้มุม ก็เรียกว่าได้บรรยากาศของร้านจริงๆนะ มีมีอ่านอยู่ด้วยมีอ่านด้วย มาเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหเมื่อกี้สั่งแกงกะทิหน่อไม้ ไก่กับ ผัดขิงไก่ นี่ฮะโอ้โหเมนูหลากหลายครับมีประมาณสิบสิบกว่าเมนูเฉพาะข้าวราดแกงนะแต่ว่าที่หลักๆเขามีข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วยแล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดโดยเฉพาะส้มตำก็มีนะฮะได้บรรยากาศแต่นี่คือเมนูนะของเขานะ นะร้านเจ้านานะครับนี่บรรยากาศโอ้โหดูดูเมนูก่อนนะ นะ โอ้โหเยอะเลยนะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งพวกประเภทใส่ถาดด้วยเป็นชุดๆนะครับ อืมเมนูเป็นอาหารจานเดียวนะฮะอาหารจานเดียวผัดไทยกุ้งสดผัดไทยโบราณผัดไทยกุ้งผัดไทยหมู กะเพราถาดเนื้อหมูสับ กะเพราถาดไก่เยี่ยวม้าโอ้โห แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมกินไปด้วยบ่นไปด้วยดีกว่า ว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง อ่ะอันนี้สั่งข้าว ข้าวราดแกง แล้วก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้น อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะแล้วสี่สิบบาทเองนะฮะเมนูเขาเขียนนะร้านอย่างหรูสี่สิบบาท อืม เส้นก๋วยเตี๋ยวขาหมูตุ๋นแล้วก็มีบะหมี่นะเส้นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอีกสี่สิบบาทเกาเหลาก็อันนี้พิเศษหน่อยห้าสิบบาท ก็เป็นว่าวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกัน ผ่านจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปหนองขาวเพื่อไปออกสุพรรณ ก็อย่าลืมแวะ อยู่ขวามือถ้าออกจากกาญจนบุรี ก็ลองมานั่งทานดูวันนี้ก็ อัพ ตำแหน่งของ ร้าน ไว้ฝากเพื่อนๆ เอาเป็นว่าผมมากินแล้วครับเมนูแนะนำบายกิติก็ขอบคุณทุกคนที่ดู channel ของกิติช่องช่องใหญ่ของกิติก็มีนะครับไทยไทม์ channel ไอ้นึกคนติดตามเยอะแต่ช่องนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานเพราะฉะนั้นช่วยกดติดตามให้หน่อยครับจะจะพยายามหาร้านอาหารทั่วประเทศไทยไว้ใน channel ให้มากที่สุดครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ